สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกับแม่ใหญ่ธนาธรอีกเนาะค่ะเนาะแม่หยังคือเอาภาพเก่ามาให้เบิ่งเนาะแม่ใหญ่ธนาธรเอ้ยว่าจะว่านะพี่น้องเอาภาพเก่ามาเล่าใหม่ค่ะพี่น้องว่า เอาให้เบิ่งตำอิดตำกอค่ะพี่น้องข้าวอีเตี้ยแดงทนโรคเนาะค่ะเนาะได้หลายได้ผลผลิตหลายแล้วก็แบบว่าเฮ็ดทั้งหน้าปีหน้าปังได้นะแม่ใหญ่ธนาธรก็เลยรีมิกเออผู้ใดติดตามเบิ่งแต่ที่แรกๆแม่ใหญ่ธนาธรมันค่ะหว่านแล้วก็ข้าวเกิดหว่านใส่ปุ๋ยกับพี่น้องละพัฒนาการมันขึ้นมาเรื่อยๆนะคะพี่น้อง เบิ่งค่ะพี่น้องท่านโลกทนโรคบ่มีใบจุดเลยนะคะบ่ได้พ่นบ่ได้ฉีดฮอร์โมนอีหยังค่ะพุ่นน่ะพี่น้องแต่อ่อนซ้อนนี่ค่ะเนาะอาจจะเป็นอันภาพเก่าพุ่นน่ะใส่ปุ๋ยแล้วก็งามกินปุ๋ยทนหนาวถึกหนาวนี่โอ้ยทนดีค่ะค่ะพี่น้อง พัฒนาการเรื่อยๆจนว่าฮอดมื้อนี้ล่ะค่ะแม่ใหญ่ธนาธรก็จน ขอขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ขอขอบคุณผู้ใดที่สั่งพันธุ์ข้าวจากแม่ใหญ่ธนาธรไปนะคะก็เอาภาพเก่าๆที่เฮาลงไว้ ว่าประสบความสำเร็จในการเฮ็ด พันธุ์ข้าวพันธุ์นี้เนาะค่ะเนาะเห็นไหมไม่มีใบจุดใบด่างทนโรค ทนเพลี้ยไฟใบ ข้อ ร่วงหักจังสิบ่มีค่ะพี่น้องบ่มีเด้ แม่ใหญ่ธนาธรบ่ได้ขี้ตั๋วเด้ค่ะเฮ็ดหญิงมาแล้วเฮ็ดมาหลายสายพันธุ์แล้วก็ เฮ็ดนาปีนาปังก็ใส่พันธุ์นี้มาตลอดค่ะพี่น้องก็คัดสายพันธุ์ไว้ตลอดหั้นแหม นี่ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังพอมีอยู่เด้อค่ะเด้อเหลือบ่หลายดอกผู้ใดที่ยังบ่ทันมีข้าวปลูกลงนาปีก็มาพิจารณาเอาพันธุ์นี้ไปเฮ็ดลองเบิ่งค่ะพี่น้องว่าคือแม่ใหญ่ธนาธรเว้าบ่ค่ะว่า มีแต่จอบๆมองๆอยู่หั่นเนี่ย หมายปองเอาไว้ในใจก็บ่ได้แนวนี่ค่ะเขาอีเตี้ยแดงนี่บ่ได้แนวของแม่ธนาธรนี่มีแต่จอบมีแต่เบิ่งอยู่หั่นน่ะ อยากได้เอาให้พี่น้องเอาไปใส่เบิ่งว่าถ้าพี่น้องเจอปัญหาที่แบบว่า พันธุ์ข้าวพี่น้องมันบ่ทนโรคนะคะพี่น้องมันบ่ทนโรคมันได้บ่หลายนะคะพี่น้องเนี่ยแม่ใหญ่ธนาธรก็อยากสิอยากสิว่าพันธุ์นี้คือพันธุ์หนึ่งที่มันทานโรคทนโรคทางแม่ใหญ่ธนาธรก็บ่แม่นว่าบ่มีเด้อเพลี้ยไฟน่ะมีแฮงคือกันค่ะพี่น้องทั้งทั้งทั้งปีนี่ตกกานี่โอ้ยยุบคาตะกร้าพุ่นค่ะพี่น้อง แทนที่จะได้ข้าวกินแซ่บบ่แม่นเป็นตายพ่ายตายแต่อยู่เป็นตะกร้าพุ่นน่ะพี่น้องแต่ว่าพันธุ์นี้น่ะตกกาก็ลกง่ายเด้อค่ะพี่น้องตกกาก็ลกง่ายโอ้ยตกพอดๆว่ามันลกขนนกค่ะพี่น้อง พุ่นน่ะอันนี้หน้าปังเด้อค่ะเด้อก็จะทีที ใส่ทีทีเลยแห่งที่แห่งได้หลายแม่ใหญ่ธนาธรว่านหน้าปังนี่หน้าว่านตุ่มเด้อค่ะเด้อสามสิบกิโลต่อไร่ ใส่เข้าไปเลยค่ะแห่งที่แห่งได้หลายเด้ ยิ่งถี่ยิ่งได้เยอะแต่เขาก็แตกกอดีเด้อค่ะบ่แม่นว่าแตกกอเห็นบ่ ธนาคารก็จนว่าตั้งท้องพุ่นละ เริ่มตั้งท้องแล้วเก้าสิบวันเขาตั้งท้องเขาอันนี้มีอายุอยู่ร้อยยี่สิบมื้อค่ะพี่น้อง มีอยู่หนึ่งร้อยแล้วก็เริ่มถอกแล้วค่ะพี่น้องบ่ มีธนาธรเอามาให้เบิ่งอีกเด้อค่ะเด้อเริ่มทองสัดห่วงขึ้นมาแล้วค่ะพี่น้องห่วงเขาก็จะเป็นเม็ดข้าวเหนียวสีแดงคือจังเขาขอขอหกเฮาค่ะเพราะว่าเป็นข้าวเหนียวอ่อนนุ่มเด้อค่ะบ่แม่นข้าวแข็งเด้ บ่แม่นข้าวแข็งค่ะข้าวอ่อนนุ่มได้หลายค่ะพี่น้อง ถามว่ายายธนาธรว่าเพิ่นรับซื้อบ่ล่ะทางบ้านแม่ยายธนาธรเพิ่นรับซื้อเด้อค่ะอันนี้ก็แล้วแต่พื้นที่เด้อค่ะเด้อตอบบ่ได้ว่าพื้นที่ซุเจ้ารับซื้อบ่ข้าวเหนียวเม็ดสีแดงอันนี้ก็ตอบบ่ได้แต่ว่าแม่ยายธนาธรก็อยากเสนอว่าณตอนนี้ยังมีอยู่ค่ะพี่น้องสำหรับผู้ใดที่ยังบ่ทันมีข้าวปลูกอะ เหลือบ่หลายดอกค่ะเหลือบ่หลายเออตบท้าย ตบท้ายในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะพี่น้องเขานับปรังปีหกสามฮอดปีหกสี่ก็เริ่มทอขึ้นหลายแล้วค่ะเห็นบ่พี่น้องห่วงก็เริ่มหนาละ เริ่มหนาขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆคุณแนวก็ งามค่ะพี่น้องไม่ใช่ธนาธรก็อัปเดตลงให้เบิ่งแล้วค่ะคือมื้อนี้แต่ว่าก็อยากเอามารีมิกหนาขึ้นอีกค่ะพี่น้องเห็นบ่ทอขึ้นมาอีกหนาขึ้นอีกเด้ห่วงเขาน่ะ เห็นบ่มมันเริ่มแก่เริ่มหางใสแห้งหนาขึ้นเด้พี่น้อง ทันดีเจอพายุแล้วเนาะค่ะเนาะปีนี้ฝนดีหลาย ฝนดีเจอพายุสองเฉียนะคะ เดี๋ยวก็จ้างคนมาคัดเขาดีดเขาเด้งให้พี่น้องย่างดีค่ะคัดพันเขา ย่างมั่งเลยค่ะเด็ดแต่ละห่วงละห่วงนี่ละอันใดมันบ่คือเม็ดห่วงเขาอีเตียแดงเด็ดออกเด็ดออกเลยอืม พี่น้องก็ ย่านพี่น้องไปก็จะมีลมค่ะพี่น้องเพราะว่าพายุมาบางหันบ่ธรรมดาค่ะพี่น้องโว้ มันอย่างแรงเด้อบางหันน่ะ ใส่มาแต่ละบาทนี่เขาว่าตกทีเดียวมันสี่ห้าห้าห้าทีเดียวเลยค่ะ หนึ่งห้าก็คือหนึ่งบาทอุ้มพระไปตั้งค่ะพี่น้องล่มค่ะพี่น้องถือว่าหมองล่มกันมีหมองบ่ล่มก็มีค่ะพี่น้องมุ่นน่ะความหนาเขาเด้อค่ะนี่ บอกความหนาหนึ่งไรว่าต่ำกว่าหนึ่งตันแน่นอนค่ะพี่น้องเอาไปไงธนาธรเลยนี่หน้าปังเด้อค่ะเด้อ พูดถึงหน้าปังหนึ่งไร่ไม่ต่ำกว่าหนึ่งตันเบิ่งความหนาลูกพี่น้องก็สิผู้ใดเบิ่งจอบจอบเบิ่งเบิ่งอยู่หันบ่เอาไปเฮ็ดแนวบ่ได้เฮ็ดแนวเด้ค่ะ เสื้อซาลีลาบ่ได้เด้ของดีนะพี่น้อง เนี่ย มีลมมีหยังตามเนาะค่ะเนาะทุกปีมันก็บ่มีฝนดีปานนี้ดอกค่ะฝนมาดีมาไวโพดมันก็เลยล่มค่ะเพราะความหนามันหนักห่วงมันนำแน่เนาะพี่น้องเนี่ย ลังมองก็ล่มรูล่มไปจังสิแล้ว ดีตัวค่ะมันบ่ปูอาลาดปานปูสาดนะเพราะว่าฝนกับฝนอุบาทอุเบียอุพโลเนาะพี่น้องเนาะนี่ เริ่มสุกเริ่มเหลืองค่ะพี่น้อง เนี่ย มาที่โค้งสุดท้ายเลยค่ะแม่ใหญ่ธนาธรปล่อยคลิปนี่ไปคือโค้งสุดท้ายค่ะด่ะ หันเบิดกับเบิดแล้วเบิดเลยเด้อค่ะเหลือบ่หลาย ผู้ใดอยากได้ก็จะจอบเอาไปลงหน้าปีบ้างค่ะพี่น้องสำหรับพื้นที่ใดที่เฮ็ดหน้าปังแล้วนะ แล้วเอาไปเอาซื้อไปสอบเดียวเจ้าไปลงหน้าปีแล้วก็ต่อหน้าปังได้เลยค่ะพี่น้อง ตัวหน้าปังเฮ็ดลองเบิง ที่ว่าแม่ใหญ่ธนาธรตัวบ่เนี่ยมาถ่ายเบิงให้เห็นเห็นเลยค่ะพี่น้องเห็นภาพมันสิ เขาสดสวดเกี่ยว เหลืองเต็มทั่วทุ่งนาค่ะพี่น้อง เนาะ ลางคนก็ เพิ่นก็ได้พันธุ์ดีก็ก็ดีใจนำค่ะได้ผลผลิตหลายก็ดีใจได้ชาวนานำกันก็อยากให้พ้อทางออกค่ะพี่น้องฤกษ์งามยามดีเขาแก่ก็เกี่ยวแล้วค่ะพี่น้องเกี่ยวโดยรถเอารถเกี่ยวค่ะพี่น้องนี่ เกี่ยวเบิ่งความหนาเลยค่ะ เกี่ยวบึ้มบึ้มบึ้มก็คือแม่ยายธนทรสรุปให้แล้วเด้อค่ะคือตอนนี้เฮ็ดอยู่หกไร่หกไร่ได้เขาเกือบแปดตันค่ะพี่น้องเหลือน้อยๆก็สิได้เต็มแปดตันค่ะพี่น้อง นี่ก็คือความจริงค่ะพี่น้องไม่ได้ฉีดพ่นฮอร์โมนอะไรใส่แต่ปุ๋ยนะคะ ใส่แต่ปุ๋ย ความหนาเกี่ยวค่ะพี่น้อง นี่ธนาธรเด้อ โทรเข้ามาได้ค่ะพี่น้องโทรมาบอกกับแม่ใหญ่ธนาธรเลยค่ะคนอีสานอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีค่ะพี่น้องเนี่ยหกไร่ได้เกือบแปดตันค่ะพี่น้องได้หลายพอสมควรได้หลายค่ะรุ่นละไป คันว่าพันธุ์อื่นเฮ็ดได้หลายกว่านั้นก็ ก็อาจสิมีอยู่ค่ะเพิ่นบ่ดูแลบำรุงดีได้หลายเด้อันนี้เฮ็ดใส่แต่ปุ๋ยซื่อเนาะดูแลเรื่องน้ำซื่อแหม เนี่ยพี่น้องแม่ใหญ่ธนาธรเด้อค่ะเด้อยังพอมีค่ะพี่น้องยังพอมีอยู่เหลือบ่หลายเด้อันนี้ของหลายนี่ขายออกไปหลายเลยเด้ค่ะแล้วก็จะมาเป่าขอลงขอรีบให้พี่น้องเฮานี่ล่ะค่ะ เป่าออกไปแล้วก็มาใส่กระสอบพร้อมจำหน่ายเด้อค่ะกระสอบหนึงก็อยู่ที่ยี่สิบห้ากิโลค่ะพี่น้องแม่ใหญ่ธนาธรขายกิโลละสามสิบบาทค่ะพี่น้อง ซอยค่าส่งนำเด้อค่ะเด้อ ซอยค่าส่งนำเด้บ่แม่นว่าให้พี่น้องออกปกติค่าส่งนี่มันสอบละสามร้อยกว่าบาทค่ะพี่ใหญ่ธนาธรออกซอยร้อยหนึ่งให้พี่น้องออกสองร้อยค่ะพี่น้องนี่นะ เนาะ แพ็คแพ็คแพ็คค่ะแม่ใหญ่ธนาธรแพ็คแพ็คค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เขามาเบิ่งเกษตรมือทำไร่ธนาธรนี่ค่ะพี่น้องถึงขั้นตอนที่จะแบบว่าส่งพันธุ์ข้าวให้พี่น้องเฮาก็จะเฮ็ดแบบนี้ค่ะพี่น้อง ยิบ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 ไป ก็ให้พี่น้องถึงมือพี่น้องโดย ยังให้ไปออกแนวนำพี่น้องเด้อค่ะเด้อส่งโดย เคอรี่ค่ะพี่น้องเก็บปลายทางค่ะคลิปนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆอยากได้ก็โทรเข้ามาเด้อค่ะเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็ขอไปก่อนค่ะขอบคุณหลายๆแล้วก็สวัสดีจ้า